มันเบื่อหน่าย ในความทุกข์ แล้วทีนี้มันก็จะถึงสุข ก็จิตมันจะเป็นสุข อืม อันเนี้ยที่ให้นั่งนานๆพานั่งเยอะๆเนี่ย เพราะอยากให้พวกเรากินเวทนาให้มันอิ่ม แล้วให้มันเบื่อ ถ้าไม่นั้นมันจะวนไปหาความสุข มันก็จะบอกว่าเอ้ยออกเถอะออกเถอะเมื่อไรจะถึงสักที อืมอันนั้นคือเราปรารถนาความสุขแต่เราไม่ยินดีในความทุกข์ที่มันมี ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไปหลงอีกละ จะไปหลงความสุขตอนที่ยกขาออกมันสุขนะโอ้สบายอะไรอย่างเงี้ย นะ เพราะนั้นแล้วมันทุกข์อยู่ในขณะนี้ให้เรากำหนดรู้อืมสุขเราก็เคยสุขมาแล้วแล้วทุกข์เราทำไมจะรับไม่ได้ เราต้องรับให้มันได้ รับมือให้มันได้กับความทุกข์ ที่ประเดประดังเข้ามาในขณะที่เรานั่ง แล้วจิตเรามันก็จะเราก็จะรู้จิตของเราเองเลย ว่าตอนนี้จิตเราเป็นยังไงจิตเราสุขหรือเราทุกข์ ให้วางเลยนะ เวลามันทุกข์ ข่าวเวทนามันโหมกระหน่ำเข้ามาเนี่ยให้เรากำหนดจิต ที่กลางจิตของเราเนี่ย เราก็ให้วางลงไปเลย เส้นเอ็นขาแข้งอะไรต่างๆวางลงวางลงเรื่อยๆคือถ้าเป็นคนป่วยก็คืออาการเพรียบหนัก แบบว่าดิ้นไม่ได้ละ มีแต่ลมหายใจ ให้เรากำหนดจิตให้มันเป็นอย่างนั้น แล้วเวทนามันก็จะทุเลาเบาลง แล้วเราก็จะ เห็นแสงสว่างคือความสุข ที่อยู่กับจิต อันนี้แหละคือจิตรู้จักเวทนา จิตรู้จัก สภาพร่างกาย จิตรู้จักธรรมชาติ อืม ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นคือความเจ็บปวดนี่เป็นธรรมชาติ อืม แล้วทีนี้ ถ้าเรารู้อยู่อย่างนี้นานๆรู้อยู่บ่อยๆรู้เป็นอารมณ์ แล้วอารมณ์แห่งธรรมมันก็จะเกิดขึ้นที่ว่าจิตคือผู้รู้มันก็เกิดขึ้น พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ ที่มันจะเกิดขึ้นกับภายในจิต นี่เราจิตมีพลัง นี่เราพลังแห่งจิต อืม ถ้าจิตมีพลังเนี่ยจิตก็สามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ เคยอธิบายไว้มากแล้วคำว่าจิตก็คือผู้รู้ในเมื่อเรารู้ก็คือเป็นปัญญาธรรมนั่นเอง ถ้าเรารอบรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วเนี่ย ศัตรู คู่อาฆาตมันจะหนักหนาสากันขนาดไหน ดาบเพชรคือปัญญา ปัญญาก็ฟาดฟันหันแหลกลงไป แล้ว ใครจะเป็นผู้ชนะก็คือผู้มีสติปัญญานั่นเอง อันนี้เราว่าจิตคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะเราอย่าไปเจ็บไปปวด ไอ้มันปวดมันเป็นธรรมชาติของมันแล้วแหละ อืม ก็เหมือนกับความสุขมันก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง นะตามสมมุติ ให้เราจี้มันลงไปที่จิตเลย เราอย่าจิตใจอ่อนแอไปตามอาการของมัน นะ เราลองนึกดู พระพุทธเจ้า ท่านให้พวกเรามารักษาศีลปฏิบัติธรรม เนี่ยอย่างพระภิกษุท่าน ใส่ผ้ากาสายะ อันนี้เป็นธงชัยของพระอรหันต์ อืมอันนี้เป็นชัยชนะอย่างเบ็ดเด็ดขาด ของพระพุทธเจ้าถึงได้เอาผ้ากาสายะมาห่มกาย อืม มันไม่ใช่ว่าเฉพาะ ภูตผีปีศาจเขาจะกลัว กลัวผ้าเหลือง แม้กระทั่งคนกันเองก็ยังกลัว อืม ไม่กล้าเข้าใกล้ อันเนี้ยคือความศักดิ์สิทธิ์วิเศษ ความเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันน่าทึ่งจริงๆว่าเป็นไปได้ยังไง ภูตผีปีศาจก็กลัว สัตว์สาราสิ่งก็กลัว แล้ว คนเกิดมาอยู่ในโลกใบเดียวกันเขาก็กลัว แล้วภาษาอะไรกับกิเลสที่มันมีอยู่ในจิตใจมันจะไม่กลัวเราได้ยังไง อืมถ้าเราทรงเพศเป็นสมณะ อย่างถูกต้องตามพระธรรมวินัย นี่อันนี้คือชัยชนะเราได้อยู่เรื่อยๆได้ทุกวัน ก็อย่างพวกเรามาใส่ผ้าขาวเนี่ย สามวันสี่วันก็ดี อันนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก อืม คนไม่มีบุญวาสนาไม่มีบารมีเนี่ยคิดว่าจะ ได้มีผ้าขาวห่มกายไหม ไม่มี อืมผู้ที่มีสติปัญญาน้อยก็ไม่สามารถที่จะมาใส่ผ้าขาวอย่างพวกเราที่นั่งอยู่ตอนนี้ได้ ไม่มีทางทำได้ พูดผีปีศาจมันก็กลัวมันก็ให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธา สัตว์สาราสิ่งก็เหมือนกัน แม้กระทั่งกิเลสมาร ที่มันโหมกระหน่ำเข้ามา ในทุกขเวทนาก็ดี ในสุขเวทนาก็ดี อุเบกขาความวางเฉยก็ดี ไอ้สิ่งเหล่านี้มันกลัวเราจะตายอยู่แล้ว เออ มันกลัวเราหลุดพ้นจากสภาพของมัน อืม แล้วพวกเราทำไมจะไม่ยินดีกับการประพฤติปฏิบัติของตัวเอง เราเป็นคนชั้นสูง คือคนที่มีปัญญาน้อยก็คือคนบุญน้อย เขาไม่สามารถที่จะมาทำแบบพวกเราได้ ถ้าบอกว่าเฮ้ยไปบวชเถอะ ไม่ไปหรอกไม่มีเวลา ไปแล้วมันได้อะไรไม่เห็นมันได้อะไรเลย นี่คือเขากลัว เขากลัวเขากลัวผ้าขาว เขากลัวการประพฤติปฏิบัติ กลัวการถือศีลภาวนา เขากลัวตัวนี้ แล้วเขาก็กลัวพวกเรา เขาจะมาอย่างพวกเรานี่ไม่ได้เลย นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พวกเรามาปฏิบัติเราอย่าไปกลัวตาย เราอย่าไปกลัวความทุกข์ ไอ้อยู่บ้านมันก็ทุกข์ทุกข์สุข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 ทุกข์ทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละ ถ้ามาอย่างนี้เราสุขกายสุขใจ และสุขวาจาคือมันจะสุขทั้งหมด คนที่มาไม่ได้เขาอินทรีย์อ่อนปัญญาบารมีเขาไม่เกิด เขาเห็นแล้วเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัว น่ากลัวบ้างเสียเวลาบ้าง ไม่เห็นมันได้อะไรเลยฟังอะไรก็ไม่เข้าใจ อันนั้นคือคนไม่มีบุญไม่มีวาสนาไม่มีบารมีเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะมาใส่ผ้าขาวห่มกายอย่างเช่นพวกเรา เพราะนั้นพวกเรามาพวกเราทำเนี่ยอันนี้ดีที่สุด ของมนุษย์ที่เกิดขึ้น นะที่ว่าเป็น คนเป็นบุคคล และ จะเป็น อริยบุคคลต่อไป ก็คือ มีธงชัย ก็คือผ้าขาวสะอาดที่ห่อกาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้คนที่ไม่มาเนี่ย คนที่ไม่สนใจในเรื่องอย่างนี้อันนั้นคือกรรมเขาเยอะ นะ เขา คิดก็ไม่เป็นคิดก็ไม่ได้ อืม เนี่ยคือการ ฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างเงี้ย จะเข้าใจไม่เหมือนกัน นะ มันมีสุภาษิตโบราณที่บอกว่า คนทั้งหมู่บ้าน ไปกินน้ำบ่อเดียวกัน นะ แล้วก็กินน้ำบ่อเดียวกันเนี่ยทางเดินมีทางเส้นเดียวก็คือเดินไปหาบ่อน้ำแต่ ไม่เหยียบ รอยของกัน อันนี้ เป็นปริศนา แห่งธรรม อันนี้ให้ข้อคิดพวกเราไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถามว่าใครได้คำตอบ ที่ถูกต้อง อืม นะให้จะให้เอาไปคิด มันเป็นไปได้ยังไงคนเดินไปเส้นทางเดียวกันแต่ไม่เหยียบรอยกัน คนทั้งหมู่บ้าน คนทั้งตำบลคนทั้งอำเภอ อืม อันนี้นะ อันนี้จะให้ข้อคิดตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวจะสอบปัญญาพวกเราพรุ่งนี้เช้า อืมถ้าใครตอบได้ก็นะ ถือว่าความคิด และการประพฤติปฏิบัติยังไงก็มันก็จะเข้ากับหลักตัวนี้ อืม แล้ว